ขอถามให้ชัด คุณโดนปล้นรถใช่ไหม
ลูกฉันอยู่ที่เบาะหลังค่ะ
ปืนล่ะ
มีค่ะ
รออยู่นี่นะ ใช้เวลาไม่นานหรอก
เร็วสิ แม่แกควรเร่งมือหน่อยนะไอ้หนู ไม่งั้นพวกแกทั้งคู่ได้ซวย
ฉันยอมให้นายเป็นฝ่ายเปิดก่อนเลย เพราะฉันสัญญากับแม่ไว้ว่าจะให้โอกาสพวกทึ่มอย่างนายได้เดินหนีไปซะ
เรามีกันสิบสอง แกมีแค่เก้า
แม้น่าเสียดายจัง นายขาดไปสามคนได้
เฮ้ย ไอ้โง่ที่ไหนมาวะเนี่ย ชิบหายแล้ว ไอ้เหี้ยนี่แม่งบ้าไปแล้วไอ้
โคเคน ออกซี่ ยาบ้า พ่อค้ายาครบวงจร
แกเป็นใครวะไอ้เวร
อย่าสนใจฉันเลย ฉันขอนี่นะ นี่ด้วย
พวกเราถูกติดตาม เราอยากเอาไงต่อ
ฉันจะไปแนะนำตัวซะหน่อย
ดูพ่อรูปงามนั่นสิ มันคิดว่ามันจะทำอะไร จมูกฉันนะเว้ย
บอล
พวกนายต้องหยุดมาวนเวียนและก่อกวนเพื่อนๆเรา
ฟังนะเพื่อน นายพอที่จะ
ฉัน
<laughs>
โทษ Reacher ตอนเด็กๆเราแค่เขียนชื่อลงบนนั้นเอง ตะวันตก
แล้วทิ้งแก
ไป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 
ระวัง ฉันไม่เหลือความเห็นใจให้แกอีกแล้ว เรารู้ว่าผู้ซื้อมามูดเมสันมาริโนหรือ ชื่ออะไรก็ช่างหัวแม่งแล้วกันใกล้ได้ขีปนาวุธพื้นสู่อากาศแบบประทับบายิงหกร้อยห้าสิบลูก และมันนัดแลนสตันกับวิศวกรนิวเอจมาติดตั้งชิปซอฟต์แวร์ลิตเติ้ลวิงเข้าอาวุธนั่นฉันอยากจะรู้ว่าพวกมันนัดเจอกันที่ไหนเมื่อไหร่
ฉันไม่รู้แกพลาดบ้าอะไรไม่เคยมีใครพูดเรื่องแบบนั้นกับฉันเลยอ้าเออพระเจ้าแม่งเฮ้ยมันไม่ขอละสาบานเลยฉันพูดจริงๆนะ แลงสตันจ้างฉันตามดูรุโซ่แล้วรีบรายงานถ้าเขาใกล้สืบรู้แค่นั้นแหละ
งั้นก็หมดเรื่องคุยเลย
อย่าเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อนเออเออคืออย่างนี้นะแกรนแกรนรู้นะ
แกรนไหน
คนที่แกขับรถชนเมื่อคืน
มันตายแล้ว
จังนะเปิดข่าวดูได้มันยังไม่ตายมันอยู่ใน ไอ ซี ยู ที่เมาไซไนด์
เห็นไหม เป็นตำรวจซื่อสัตย์ก็ไม่ได้ยากเลย ถามรุสโซ่ได้ ไม่สิ ไม่ได้ ไงแกรน ถ้าส่งเสียงที่จะฉีกหลอดลมแกเฮือกสุดท้ายแกจะต้องคิดว่าแม่งมันทำจริงวะ
แลงสตันนัดผู้ซื้อที่ไหนเมื่อไหร่
ฉันไม่รู้
ฉันว่าแกรู้นะแกเป็นตัวปัญหาที่จะถูกสอบทันทีที่หมออนุญาตไม่คิดว่าแลงสตันจะกำลังส่งคนมาเก็บแกหรอกเลย
ฉันไม่รู้อะไรเลย
เวน ว่าจะถามอะไรซะหน่อย
ขึ้นมา
ไม่
ไม่เหรอ แกไม่ใช่คนสั่ง
นางนั่นอยู่ไหน